We Are Tim&Tang กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
แม่ได้ยินเสียงอะไรเปล่า มันเหมือนเป็นเพลง
สัตว์ประหลาด
เจ็บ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 
สกีบิดี้บุกบ้านเรา
อะไรนะ มันจะเป็นไปได้เหรอ
จริงๆอ่ะมันดู
จริงเหรอ ไหนไปดูกัน แอบหน้ารถแอบไว้ ลองดูดิหมาเปล่า อะไรนะ
หรือว่าจะเป็นใครท่านหรือเปล่า
มาทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน ทีวีวูแมนทีวีแมน
แสดงว่าต้องมาช่วยเราแน่เลย
ใช่ ดับดับดับเย็ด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 ดับดับดับเย็ดเย็ด เฮ้ยนั่นกล่องอะไรอ่ะ
ดูกัน
ไปดูกัน ต้องข้างในมันเป็นบอลสิหรือเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวเราลองไปเปิดกันดู ใช่ใช่ใช่ ไปกัน
เรามาดูกันนี่คือกล่องอะไรลูก
กล่องปริศนา
ใช่กล่องปริศนา ลองแกะเลย
ไม่ใช่เปิดออกมาเป็นปรสิตเนาะ เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเทออก
ไหนเทออกมาว้าว นี่คือตัวอะไรบ้างเนี่ย
นี่สปิเกอร์แมนด้วยตัง
แกะ
สปิเกอร์แมน
โอเคแกะก่อนลูกแกะใส่ในนี้เอาถุงขยะใส่ในนี้
แกะ จีแมน แต่จีแมน มีหัวลำโพงไหมอ่ะ
ไหนแกะก่อน อันนี้คือโมเดลใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โมเดล Skibidi ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อยากได้มานานแล้ว
ไหนเอาถุงใส่ในนี้
นี่ไง ดบดบดบ
โ
สปิเกอร์แมน
อ้ Speakerman เหรอ อันนี้คืออะไรนะลูก อันนี้คืออะไรนะคะ
ดีเจ เดจี skibidi toilet อันนี้ก็คือ cameraman นี่ skibidi dop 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 yes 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 นี่อันนี้ ทำไมมันวางไม่ได้ ให้แล้ว เอา พวกใครท่านไม่อยู่กลาง ไททันอยู่กลางดิ
โอ้ มีกี่ตัวเนี่ย
โอ้เยอะมาก
โอ้ทุกคนเห็นเปล่า มีกี่ตัว
น่าจะมี
เรามานับกันก่อน มีกี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
มีกี่ตัว
12
12 ตัว ทางนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวคืออะไรแม่ไม่รู้จักเลย
อันนี้คือ Cameraman ที่ร่างอัปเกรดจาก นักวิทยาศาสตร์ครับ
อ๋อ
ที่เป็น สี่ขา
อันนี้มันไม่ใช่วิดีโอหรอกที่ถ่ายวิดีโอป่ะ
ใช่ครับแต่ว่า นัก วิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ Cameraman ที่สี่มือเขาแปลงให้เป็น ไททัน ร่างอัปเกรด
อ๋อต่อไป
Speakerman
อ๋อ Speakerman
อันนี้คือ Speakerman Speakerman
อืม
Cameraman ไททัน
อืม
Camera ไททัน Cameraman
โหไหนไหนลองยกไททันดิ ลองหันหลังดิ โอ้ไททันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ หมุนหมุนหมุน ต่อไป
ก็คือไททัน Speakerman มี
โอ้
หลายลำโพงมากเลย
โอ้ไหนหมุนหมุนหมุน
มี jetpack ด้วย
<laughs>
jetpack ด้วย
อ๋อ jetpack อันนี้คือไว้แบบเป็นไว้บินใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปกติก็บินได้
อ๋อโอเค ปกติก็บินได้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับตัวเนี้ย
เขาต้องปล่อยพลังยังไงอะพอเวลาสู้กับ Skibidi อะไรอะ
นี่ ปืน
อ๋อเขามีปืนเหรอ
ใช่ครับ มีสองวิธีจะทำลาย
ทำยังไง
ก็คือยิงปืนกับ
อ๋อ
มีสองวิธีก็คือ ยิงปืนกับกดโถส้วม
อ๋อ
มีสองวิธี
โอเค ต่อไป อันนี้คืออะไร
ไม่เห็นจะมี
เอ้าหายไปไหน Skibidi หายไป
Skibidi dop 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 yes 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 skibidi dop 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 ฮีฮี
มา แล้ว
dop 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 yes yes skibidi dop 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 ฮีฮี
ตัวนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะหนูจำไม่ได้
Skibidi หน้าหนวด
อ๋อ หนวดอยู่เลยนะ
โอเค
อ๋อหนูรู้ Skibidi ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
อะไรเอ่ย
Skibidi รองเท้า
อ๋อ
เนี่ยมันเหมือนรองเท้าเลย
อ๋อโอเค อ๋อ ไป
Skibidi dop
แล้ว
dop yes yes Skibidi dop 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 ปีดปีด
อันนี้ส้วมเขียวเหรอ
ไม่ใช่โจรโถส้วม
อ๋อ นี่โจรโถส้วมเหรอ อ๋อ
Skibidi dop
มาแล้ว
yes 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 skibidi dop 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 ฮีฮี skibidi dop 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 yes yes
โอ้
skibidi dop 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 ฮีฮี
อันนี้ตัวอะไรอ่ะคอยาวเหรอ
Skibidi Toilet แบบปกติ
อ๋อ อันนี้แบบปกติ ต่อไปตัวไหนมา
ดับดับดับเย็ดเย็ดดับเย็ดเย็ด
เฮ้ย อันนี้ไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะ
ก็คือ Skibidi โจรเขา Skibidi โจร เขาเคยไปสู้กับ ไททันสปีกเกอร์แมน
แล้วอะไรนะ
ไททันนี้ตาย
อ๋อ ตัวนี้ตายเหรอ
ใช่เพราะว่าโดน ไททัน สปีกเกอร์แมนฆ่า
อ๋อ
และตัวเนี้ยคือตัวเจ้าปัญหาเลย ก็คือ ตัวเนี้ยเขากระแทกเข้าไปถึง ตัวเนี้ยเขากระแทกเข้าไป อยู่ตรงกำแพงแล้ว นักวิทยาศาสตร์ของ Skibidi อ่ะเขาปล่อย ปรสิตเข้าสิง
อืม
แล้วตอนเนี้ยเขาหายแล้วด้วย
อ๋อเขาก็เลยเป็นโถส้วมสีเขียวเนี่ยเหรอ
ใช่
ต่อไป
Skibidi dop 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 yes yes
แล้วมาแล้ว เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ดีเจ Skibidi Toilet
เฮ้ยดีเจฟันเหลืองด้วยอ่ะฟันทองวะเนี่ยเดี๋ยว
เอาไปขายได้
โอ้
ดับดับเด็ด
มาแล้ว
ตัวนี้คือหัวหน้า
โอ้ตัวนี้คืออะไรนะ
จีแมน
G-Man เหรอ อ๋อ แม่เคยได้ยินมาตัวนี้นี่เองคือ G-Man G-Man เขาเป็นตัวอะไรนะ
ใช่หัวหน้าของ Skibidi ทุกอย่าง
อ๋อ
จะสั่ง Skibidi ตัวไหน ไปทำลายพวก เหล่า Cameraman ได้
อ๋อ ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้เป็นตัวแพร่เชื้อปะ
ไม่เท่ครับ
อ๋อ
แต่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์แห่ง Skibidi Toilet ทุกตัวเลย
อ๋อ โอเค
หนูคิดว่านะมันตามระดับดีกว่าอันนี้ ดูน่าสติกเกอร์เป็นทุกตัวเลยหนึ่ง เนี่ยสติกเกอร์หนึ่งอันนี้ก็สติกเกอร์หนึ่งอันนี้ก็สติกเกอร์หนึ่งอันนี้ก็สติกเกอร์หนึ่ง โอ้ แต่ว่าของไม่เล่าหนึ่งตัว อันนี้อัน ไอตัวนี้ไปอยู่กับอ่อน อีกไหม ก็ถ่ายออกได้เลยมั้ย
มันจะตั้งแล้วถ่ายออก ได้ถ่ายออกได้
ได้แล้วก็หนูขอเอาไปใส่ในนี้ได้ไหม แล้วหนูเอาถ่ายออกเลยนะ
อืม
นี่เดี๋ยวจับคู่ไว้ก่อน
สติกเกอร์แมนร่างปกติ
แม่
กับ Skibidi Toilet ปกติ
ใครจะเป็นผู้ชนะ ไม่เดี๋ยวสู้ไม่มีก็จะ กดโทรศัพท์
จืดอ๋อตายแล้ว
นี่ตัวนี้ตายตัวนี้อยู่ ต่อ Skibidi โจรกับ Cameraman ปกติ ตัวนี้ความจริงปล่อยระเบิดได้ด้วย
อ๋อมีระเบิดด้วยเหรอเขาเป็นทหารพรานปะเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs>
ตัวนี้ความจริงใหญ่กว่า Cameraman
อืม
Cameraman ก็ไม่น่าจะสู้ได้หรอก
โอเค
ย่า
ถ้างั้น Cameraman ก็ต้องตาย
กดตัวสวบ เสีย
อ้าวไม่ตาย
แล้วก็เกิดใหม่
อ้าวเกิดใหม่ได้ด้วยเหรอ
เตี๋ย จับกัด ไปปรสิต
มีอะไรให้ทำมั่งครับหัวหน้า
ไปจัดการ ขายท่าน Cameraman
ครับหัวหน้า จะไปแล้วครับหัวหน้า ฮอกกี้งาน นี่เขาโดนปรสิต
วันนี้สนุกกันไหมคะเด
ส็น
ก
สนุกุครับ
กค่ะ
ๆอ๋อก็ได้ โมเดล Skibidi มาเล่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นวันนี้เราต้อง
ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง
ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
We Are Tim&Tang ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีครับบ๊ายบา
ดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ย ต่อไป